เพราะว่าถ้าเราหายใจได้มากหรือยาวแค่ไหนเนี่ยความเคลื่อนไหวเราก็จะช้า ตามไปด้วย
ค่ะอันนี้ก็ขึ้นอยู่การบังคับไอ้ลมหายใจของเราลมหายใจของเราเนี่ยเป็นเรื่องใหญ่มากเลยชาวอินเดียเนี่ยเขาบังคับเรื่องลมหายใจมาตั้งแต่ก่อนยุคของพระพุทธเจ้าตรัสรู้ด้วยธรรมที่เขาเรียกว่าอานาปานสติ
อื ม อื ม ค่ะ
นะคะซึ่งท่านอาจารย์พุทธทาสเนี่ยแยกออกมานะตั้ง10กว่าขั้นตอนเนี่ยเรื่องของการบังคับลมหายใจ
อ๋อ
เพราะถ้าเราสามารถบังคับลมหายใจเนี่ยนะให้มันขับเคลื่อนเนี่ยได้ช้าอะไรต่ออะไร
ค่ะ
เราก็จะรู้สึกดีทั้งกายรู้สึกดีทั้งใจรู้สึกดีที่ใจเพราะว่าไอการบังคับลมหายใจเนี่ย มันทำให้เรามีความรู้สึกตัวอยู่กับลมหายใจก็คือทำให้สติเนี่ยกลับมาตรึงหรือปักไว้ที่ฐาน
ค่ะ ค่ะ
ฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยมันเป็นตัวช่วยให้เรารู้สึกดีข้างในใช่ไหมซึ่งจะทำให้ตัวกายกับตัวใจของเราเนี่ยมีความสมดุล harmony เนี่ยสมดุลแต่ถ้าสมมุติว่าตัวใจของเราเนี่ยมีเจอรี่มีความคิดอะไรต่ออะไรเยอะเนี่ยตัวกายก็หายใจอยู่ตรงนี้เคลื่อนอยู่ตรงนี้แต่ตัวใจซึ่งมีเจอรี่เข้ามันไปละไปที่อื่น
ค่ะ
มันก็เลยแปลกแยกออกไปมันไม่มีความสมดุลซึ่งกันและกันฉะนั้นสติปัฏฐานเนี่ยเป็นเรื่องของการให้ตัวกายกับตัวใจเนี่ยอยู่ด้วยกันฉะนั้นลมหายใจการเคลื่อนไหวความรู้สึกอยู่ตรงไหนตัวใจหรือตัวสติอยู่ตรงนั้นไปด้วยกันก็จะเกิดความสมดุล
สมดุลค่ะ
เกิด harmony ความเนี่ย harmony
ค่ะ